29,590 และการันตีว่าเป็นของใหม่ทั้งหมดประกันเต็ม 3 ปี นำทีมโดย Ryzen 5 5600 พร้อมกับการ์ดจอวันนี้เปลี่ยนไปเป็น RTX 3060 Ti ของแถมค่อนข้างเยอะนะ เสื้อ iHAVECPU Ryzen ตรงนี้ดูด้านหลังดิ สวยจัดเลยฮะ AMD X iHAVECPU ตรงนี้ครับ ถ้ายังไม่พอนะผู้ชมฮะ โอ้โห นี่ของแพง Body Glove Jacket Limited Edition ของ iShield อันเนี้ยเสื้อตัวนี้เลยแถมไปเลยก็คือจะเป็นเสื้อ Body Glove Jacket Limited Edition ก็คือ Inno 3D นั่นเองนะครับ นี่ก็คือจะแถมไปด้วยเลย จะมีเกมอีกก็คือ Uncharted ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเครื่องนี้จะรวมอยู่ที่ 29,590 ราคานี้แถม hood ก็1,000ละ เกมก็1,400แล้วกันเฉพาะของแถมก็2,400 2,600แล้วกันอะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าความแรงมันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ นี่คือ Call of Duty Warzone 2.0 นั่นเองนะผู้ชมนะขอทดสอบที่ 2K แล้วกัน และปรับสุดอยู่แล้วนะครับ เปิด DLSS เป็น balance การ์ดจอ 97 ครับ แรมการ์ดจอกินจุด7.2 ครับ frame rate 100 เฟรม ใครใช้จอ 2K 144 Hz เนี่ย อันนี้อาจจะเป็นคำตอบหรือเปล่าฮะ อาจจะเป็นคำตอบหรือเปล่าฮะ แต่ถ้าเป็น 4K ฮะดังนั้นวันนี้ผมจะ test ให้ครบหมดเลยนะครับ ก็ประมาณ 60-70 เฟรมได้อยู่นะ เนี่ย 4K เนี่ย เห็นไหมฮะ ดังนั้นแล้วแต่คนชอบเลยฮะ เห็นปะเนี่ย 4K 70 เฟรม ต่อไปฮะ FiveM ครับ ที่ 2K ก่อนแล้วกัน FXAA เป็น on MSAA เป็น X2 ฮะ 3 หลอดครึ่งหลอด แล้ว Very High X2 Very High ดังนั้นนี่คือ 2K ปรับสุด คงไม่ต้องถามอะไรเยอะ 147 144 เฟรมฮะ 145 เฟรม โอ้โห 2K นี่เหลือเลยนะ เหลือเลยดีกว่าครับ 90 เฟรม 100 เฟรมตรงนี้ นี่คนเยอะรถเยอะนะ ทุกอย่างเยอะหมดนะ ต่อไปฮะ 4K ครับ นี่ 4K นะครับ เหลือจะเชื่อไอ้เสือดูดิ แล้ว 4K ล่อกับ 100 เฟรมเวลาอยู่คนเดียวครับ คนเยอะๆอะ64 65 4K ไหวเฉย Cyberpunk 2077 ครับ 2560คูณ140 หรือว่า 2K นั่นเองนะครับ แล้วก็ปรับทุกอย่างเป็น High นะ DLSS เป็น balance นะครับ โอ้โห แล้ว Ray Tracing ทั้งก้อน ยกเว้น Lighting ตรงนี้เป็น Off นี่กำลังวิ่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 งอยู่อย่างนี้ นี่คือ Benchmark นะครับ เพื่อให้มันชัวร์ๆฮะ ปรับอย่างนี้ไม่ธรรมดานะ ปรับนี้ปรับหนักเลยครับ ไม่เน้นที่เฟรมครับ เราต้องเน้นที่ความสวยงามด้วยนะ frame rate เท่าไหร่ครับ 63 เฟรม เบื้องต้น ถ้าเราลดลงเป็น Full HD ครับ พอมาเป็น Full HD แล้ว frame rate สูงกว่าเดิม อย่างเห็นได้ชัด เห็นปะบางช่วงบางตอนนี่ 90 เฟรม เอาละฮะ Cyberpunk 2.7 น่าจะเคลียร์ฮะ Marvel Spider-Man Remaster นะครับ 2K แล้วก็ DLSS เป็น balance ปรับเป็น Very High เปิด Ray Tracing Very High frame rate ถึงแม้จะไม่สูง แต่ถ้าหันกลับไปดูที่ option ครับ ถือว่าปรับได้สูงพอสมควรนะ เปิด Ray แบบ Very High แล้วเราจะเห็น Spider-Man 2 ตัวกระทบกันแล้วเป็นตึกแบบจริง ๆ นะ เห็นปะ90 เฟรม เห็นไหมฮะ ถ้าเราปิด Ray Tracing ครับท่านผู้ชมฮะ เห็นเฟรมที่มันสูงก็แบบโอ้โหเฟรมโคตรสูง ถ้าปิด Ray Tracing นี่จบเลยนะ ดีกว่าเดิมแบบโอ้โห 50 เฟรม 40 เฟรมหรือเปล่าถ้าปิด ray ฮะ Overwatch 2 ฮะ 2K นะ Ultra นะครับ ถึงอยู่แล้ว 250 เฟรม โอ้โห Overwatch 2 ที่หายห่วงเลยนะฮะ จังหวะไฟ 200 เฟรม 220 เฟรม จังหวะไฟ จังหวะไฟ โอ้โห โดนกู โดนยับ โดนยับ Forza Horizon 5 เนี่ย น่าสนใจ ปรับ preset เป็น Ultra ครับ เริ่มต้นที่ 2K ครับ 2K Ultra 110 เฟรม 107 เฟรมนะครับ 108 110 เฟรม นี่คือ 2K ครับ นี่คือ 2K ครับ 114 120 ต่อไป God of War ครับ Ultra ครับ 2K เปิด DLSS Balance ครับ แล้วเข้าใจยังว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่พูดโดยที่ไม่มีสคริปต์นะ อันนี้คือสดๆเลยนะครับ พูดแล้วยาว 90 เฟรมเห็นปะนี่คือ DLSS ครับ กราฟิกครับ เป็น 2K 2K Ultra High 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 DLSS เป็น Balance ครับ อาจจะไม่มีมากกว่านี้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยใช่ปะจริงแล้วมันยาวอ่ะ ประมาณ 100 เฟรมนะ 2K 100 เฟรมนะครับ 2K SCUM ครับ ปรับสุดนะครับ Epic เปิด DLSS ที่ Balance 2K นะครับ 2K นี่คือ 2560คูณ1440 88 เฟรม 2K Epic ไม่ธรรมดานะ ต่อไปอาร์ตตะวันครับ 2K นะ โอ้โห แล้ว Epic ทั้งหมดด้วยฮะ 70 เฟรม 72 เฟรม เฮ้ย เอาดีๆ 65 เฟรม เห็นปะนี่คือ 2K Epic ทั้งหมดครับ ประมาณนี้ 29590 CPU AMD Ryzen 5 5600 6 Core 12 Thread Cache 32 Meg Turbo 4.4 เมนบอร์ดยังคงตัวเดิมนะครับ เป็น ASRock A520M HVS ขนาด Micro ATX ตรงนี้ฮะ ชิปเซ็ตเป็น A520 Support PCIe Gen 4 RAM Kingston Fury Beast ตรงนี้นะครับ เป็นแพ็คคู่เหมือนเดิม 16 GB Dual Channel ภาษา2,200นะครับ แล้วก็การ์ดจอครับ 3060 Ti Inno 3D Brutal by Nature เป็น Twin X2 ฮะ 2 พัดลม RAM 8 GB 256 บิต แล้วก็ power supply ครับ Aerocool United Power 600 วัตต์ 80 plus White ตรงนี้ Storage จะเป็น PNY 500 GB Read Speed 3600 เมกก็คือเพียงพอแล้วล่ะ ถือว่าใครจะอัปเกรดเพิ่มเติมก็อัปเกรดได้นะครับ เคสเปลี่ยนได้ นี่คือเคส Montech X2 ตรงนี้ ข้างหน้า 140 มม 2 ตัวข้างหลัง 1 พัดลมเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปฮะ CPU Z ครับ Ryzen 5 5600 เหมือนเดิมนะ Vermeer นะครับ 65 วัตต์ Socket AM4 ครับ 7 นาโนเมตร 4.4 GHz Turbo 6 Core ครับ 12 Thread cache เยอะครับ 32 เมก Mainboard ASRock A520M HVS ครับ Memory ครับ 16 GB DDR4 Bus Speed 3,200 MHz RAM Kingston Chip Kingston แล้วก็กราฟิกครับ เป็น NVIDIA GeForce RTX 3060 Ti 8 นาโนเมตร 200 วัตต์ RAM 8 GB GDDR6 จาก Hynix 256 บิตจากนั้นฝากเครื่องนี้ไปด้วยนะท่านผู้ชมฮะ 29,590 และการันตีเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีเต็มจาก iHAVECPU เจอกันใหม่ครับครั้งหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ